มีบ่มีหน่วยบ่
มีอยู่แต่บ่หลายว่ะ
เก็บมะกอก
มันบ่ดกไว้ปีนี้ มันบ่ดกไง
มันบ่ดกหรือเขาเก็บไปเบิดแล้ว
มันบ่ดกไงเห็นบ่บางทีล่ะทั้งต้นมันบ่ค่อยมีหน่วยปานใดเออเขาขึ้นไปบ่มบ่
แปลกเนาะอัน เวลามันมันสุกมันคือมีแต่หน่วยคือบ่มีใบวะอะ โอ้ก็หน่วยงามอยู่เด้
งามอยู่แต่ว่ามันน้อย ขึ้นไปบ่มบ่เฮา
มันสิขึ้นบ่
สิขึ้นแต่บ่
สิขึ้นอยู่ติ
ขึ้นอยู่
ระวังนะคะ
อุ้ยมดแดง
เออมดแดงตัว มดแดงหลายหลายโอ้ยเธอเธอ
เฮ้ย
กิ่งมันเป็นจังไดนั่น
เฮ้ยโทรศัพท์ตก
ฮะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์เธอตก
จมขี้ตมปิ๊บเลย
ลงมาซะมันบ่หล่นดอก มดแดงหลายมดแดงกัด
สุกแน่บ่สุกแน่ แต่ส่วนมากก็สุกอยู่เลย ที่มันหล่นนะ เด็กไหม
เด้ ได้หลายหน่วยอยู่
นี่
โอ้ได้หลายอยู่
อ่า
ไปกลับบ้าน โอ้ยฮ้อน
อ่าหลายเติบอยู่นี่
ตำบักหุ่งก็เสียบเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งใส่บักกอก
บอกทั้ง
<laughs>